พระยาคำฟั่น พระยาคำฟั่น ตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ ออกพระนามว่าเจ้ามหาสุภัทรราชะ ทรงเป็นเจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่หนึ่ง ระหว่างปี พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบแปด และเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่สาม ระหว่าง พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบห้า ถึง พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบแปด แห่งราชวงศ์ทิพย์จักร พระยาคำฟั่น เป็นพระราชโอรสลำดับที่แปด ในเจ้าฟ้าสิงหราชธานี เจ้าฟ้าหลวงชายแก้ว ผู้ครองนครลำปาง องค์ที่สอง กับแม่เจ้าจันทา และเป็นพระราชนัดดาหลานปู่ ในพระยาชัยสงคราม ทิพย์ช้าง กับเจ้าแม่พิมพา ซึ่งเป็นองค์ปฐมวงศ์ราชวงศ์ทิพย์จักร พระยาคำฟั่นเป็นพระอนุชาของพระเจ้ากาวิละ มีพระเชษฐาและอนุชาและคณิษฐารวมสิบพระองค์ หญิงสามชายเจ็ด เจ้าชายทั้งเจ็ดพระองค์ได้ทรงช่วยกันต่อสู้อริราชศัตรู ขยายขอบขันธสีมาล้านนาออกไปอย่างเกรียงไกร เป็นเหตุให้มีพระสมัญญานามว่าเจ้าเจ็ดตน มีพระนามตามลำดับดังนี้ หนึ่ง พระเจ้ากาวิละ พระเจ้านครเชียงใหม่องค์ที่หนึ่ง พระยาคำโสม พระยานครลำปางองค์ที่สี่ พระยาธรรมลังกา พระยานครเชียงใหม่องค์ที่สอง พระเจ้าดวงทิพย์ พระเจ้านครลำปางองค์ที่ห้า เจ้าศรีอโนชา พระอัครชายาในสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ เจ้าสิริวรรณาถึงแก่พิลาไรแต่เยาว์ พระยาอุปราชหมูล่า พระยาคำฟั่น เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่สาม และเจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่หนึ่ง เจ้าสรีบุญทัน พิราลัยตั้งแต่เยาว์ พระเจ้าบุญมา เจ้าผู้ครองนครลำพูนองค์ที่สอง เจ้าคำฟั่นเสกสมรสกับแม่เจ้าตาเวย ราชธิดาในเจ้าฟ้าเมืองยางแดง หรือเมืองกันตระวดี อันเป็นดินแดนกะเหรี่ยงที่รุ่งเรืองและร่ำรวยมากไปด้วยไม้ขอนสักอันล้ำค่า ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้พระราชทานพระนามอันเป็นมงคลยิ่งแก่แม่เจ้าตาเวยว่า แม่เจ้าเนตรนารีไว แม่เจ้าตาเวยได้รับมรดกส่วนพระองค์ในฐานะธิดาเจ้าฟ้าเมืองยางแดง เป็นที่ดินป่าไม้ขุนยวม อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน จำนวน สี่แสน กว่าไร่ ซึ่งปัจจุบันที่ดินดังกล่าว ราชสำนักสยามได้ตัดสินให้เป็นป่าไม้ชั้นสอง เจ้าคำฟั่นได้รับแต่งตั้งเป็นพระยาราชวงศ์เมืองเชียงใหม่ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ต่อมาจศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระรำดิให้รื้อฟื้นเมืองลำพูน ซึ่งร้างอยู่ให้กลับมาเป็นเมือง จึงโปรดเกล้าเลื่อนพระยาราชวงศ์คำฟั่น เป็นพระยาลำพูนชัย ครองเมืองลำพูนตั้งแต่วันพฤหัสบดีขึ้นสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดศกนั้น ต่อมาทรงเลื่อนพระยาคำฟั่น เป็นพระยาอุปราชเมืองเชียงใหม่ ถึงจศหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า จึงโปรดให้เลื่อนเป็นพระยาเชียงใหม่ และมีพระนามว่าเจ้ามหาสุภัทรราชะ หรือเจ้ามหาสุภัทราราช พระยาคำฟั่นถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันแรมแปดค่ำเดือนแปด จศหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ปีระกา ตรงกับวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันสามร้อยหกสิบแปด แต่ตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ระบุว่าเป็นวันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนห้า ตรงกับวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันสามร้อยหกสิบแปด สิริอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พระยาคำฟั่นมีราชโอรสและราชธิดารวม สี่สิบสี่ พระองค์ อยู่ในราชตระกูล ณ เชียงใหม่และณ ลำพูน